ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดนะฮะ 10 ปลาหมึกยักษ์ เป็นสัตว์ที่มีเซลล์ประสาทที่หนวดของมัน และมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง พวกมันสามารถใช้เครื่องมือในตัวและรวบรวม กะลามะพร้าวเพื่อนำมาสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้ 9 แกะมีความทรงจำที่เหลือเชื่อ ซึ่งมันมีระบบการทำงานของเครือข่ายเส้นประสาทคล้ายกับมนุษย์ ที่ใช้ในการเรียกทวนข้อมูลกลับมา พวกมันสามารถจำและระลึกถึงสิ่งที่มองเห็นได้มากกว่า 2 ปี 8 นกแก้ว เป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาเหมือนเด็ก 5 ขวบ และภาวะทางอารมณ์เทียบเท่าเด็ก 2 ขวบ สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และเรียกข้อมูลและวิธีการที่เป็นผลสัมฤทธิ์ในภายหลังได้อย่างง่ายดาย 7 นกพิราบ สามารถตระหนักรู้และเห็นตัวเองได้จากทางกระจก และสามารถเกิดผลดีกว่ามนุษย์จากสถิติและความเป็นไปได้บนพื้นฐานของสถานการณ์ที่ซับซ้อน 6 ช้าง ช้างสามารถรับรู้ตัวเลขได้ดีกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเด็กพวกเขาสามารถสร้างเครื่องมือในการไล่แมลงวัน และวาดภาพที่เสมือนจริงได้ 5 สุนัข เป็นสัตว์ที่มีความชำนาญในภาษาร่างกายของมนุษย์ และพวกเขาสามารถแสร้งทำอารมณ์ได้เหมือนว่ารู้สึกผิดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำโทษอีกทั้ง สามารถเรียนรู้คำได้ถึง 250 คำ เชื่อมโยงชื่อและสิ่งของในลักษณะที่เหมือนกับพฤติกรรมของเด็ก 4 หนู หนูมีระบบการรับรู้ในสิ่งที่พวกมันทำและสิ่งที่ไม่รู้ ซึ่งจากการทดลองพบว่าพวกมันสามารถเห็นภาพและสื่อพฤติกรรมที่บ่งชี้ถึงมนุษย์ได้ 3 โลมา โลมาปากขวดมีสมองเป็น2 เท่าของร่างกาย โดยอัตราส่วนของมนุษย์ พวกมันสามารถใช้หอยเชลล์เป็นกับดักปลา มีสิ่งคุ้มกันจากฟองน้ำ และสามารถถูกสอนให้ใช้ iPad ได้ 2 หมู ในช่วงกลางของอายุหมูมันจะมีความฉลาดเท่ากับเด็กอายุ 3 ขวบ พวกมันสามารถเล่นวิดีโอเกมและสามารถแยกแยะความต่างระหว่างวัตถุและสามารถสื่อสะท้อนออกมาได้ 1 ลิงชิมแปนซีสามารถใช้และสอนภาษาสัญญา ลักษณ์ได้เหมือนกับการสร้างเครื่องมือสำหรับการล่าลิงชิมแปนซีในสวนสัตว์รัฐแคนซัสสหรัฐอเมริกา มีการโชว์ปีนบันไดเพื่อหนีการปิดล้อม ก็ขอจบคลิป10อันดับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ